ดูเหมือนว่าเน็ตจะไม่ค่อยดีนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ขอ test อะไรสักพักนะครับผม แป๊บนะครับ <coughs> ฮัลโหลครับ <coughs> ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ว่าไงครับ ไดเกอร์ พี่บอด วันนี้น่าจะได้มาแป๊บเดียวนะพี่ว่า <coughs> ก็แบบ ไม่รู้ดิเดี๋ยวจะไปกองต้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ จะกลับมาไลฟ์ต่อ ใช่ ได้ครับจะกดสักตาสองตาเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้วครับ <coughs> เสียงเกมดังเวอร์ ไปกันเลย อาจจะแบบมีดีเลย์หน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม <coughs> วันนี้เรามาเล่นชิวๆกันเลย มันเห็น <laughs> มันเห็นแชทผมด้วย ไม่ได้ละ <coughs> กดสักพักอะเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะ ไปไหนไม่รู้ ว่าไปนั่น จะแบนซินิเทียนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า แบนอะไร แล้วเขาน่าจะเล่นฟอร์เรนกันแหละ เอาไม่เก่ง เน็ตไม่ดีอะแบบหมุนติ้วติ้วติ้วเลยอะ <coughs> จัดไปครับ ขอตัวตึงๆ ได้เลยครับผม ตึงหรือไม่ตึงไม่รู้นะ ตอนนี้ผมเล่นแบ็กแมนแล้วกัน น่าจะได้อยู่ <coughs> ก็พอจะเล่นได้อยู่แหละแบ็กแมน มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาจริง ตัวนี้แหละ ใครจะไปเล่นยากอ่ะ แล้วก็อย่างว่าแหละนะ มันเปิด skin ให้เล่นน่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีอยู่แหละ มาดูนะครับ เหมือนแบบคอนเซปต์ช่องเราเลย เล่นโง่ๆให้คนดู <laughs> ใช่ นี่แหละที่มาของคอนเซปต์นะ ถ้าคนเล่นไม่โง่ โทรศัพท์ก็โง่ ไม่ทีมก็โง่นั่นแหละ 2 3 4 อย่างรวมๆคือ ไม่รู้อะ โอเค กลับมาแล้ว แต่เน็ตมีปัญหา โอ้ โอ้ my god <laughs> ดูโดนดี โกการ์เด้น เฮ้ย เอาจริงดิ พี่ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ โกการ์เด้น ไม่เป็นไร ถ้าเราเวล4อะไรอะไรจะง่ายขึ้น พี่มั่นใจแบบนั้น ใช่ แล้วพรุ่งนี้โกการ์เด้นก็ได้นะ แต่วันนี้พี่มาแป๊บเดียวเอง ก็แบบมาเพื่ออะไร มาไลฟ์ เพราะปกติก็ลงตอน2 ทุ่มอยู่แล้วนะ ใช่ถ้าเราเวลสี่อะไรอะไรมันจะง่ายขึ้น เราเตรียมล่องหนและจิกมันเลย แต่มันน่าจะตายก่อนเราจิกมัน รอนะ รอ รอใคร โนฟ้าไม่เกิดเลยน้อง ตานี้เล่นโคตรยาก <coughs> เอาจริงๆ บอกแล้ว เน็ตไม่เออ คนเล่นก็เออนั่นแหละ อุ้ยเหมือนอารินกับหมาแก่จะได้ ผมกำลังไปนะ ตาย ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เล่นแบ็คแมนไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ก็พอเล่นได้ ใช่ มันล่องหนได้ตลอดไง มันปรับมาใหม่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องรออันติถึงจะล่องหน แต่ผมว่าปรับครั้งนี้ก็ดีนะ อะไรคือไหน อยากเป็น top อันนี้เหรอ <coughs> เรียกว่าอะไรนะ อยากเป็น top chat เหรอ <laughs> รอดูนะ พี่จะขึ้นไปข้างบนแหละ ไปช่วยอาเลนก่อน อาเลนเหมือนจะโดนอีชากด ตายไหม อุ้ยไม่ตาย ตายแน่นอน หนีเลย ตาย <coughs> วันนี้ให้เล่นโกแกเด้น เล่นโกแกเด้นไปเล่นบล็อกฟุตดีกว่าไหม ไม่รู้อะ เดี๋ยวพี่ซื้อของเสร็จอาจจะกลับมาอยู่นะครับ ใช่ พี่ไปแค่แป๊บเดียวก็น่าจะกลับมาอยู่ ไม่รู้ดิ <coughs> ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะขี้เกียจ ก็กิจวัตรประจำวันก็มีแต่ซื้อของ หลับนอน แค่นั้นเลย อุ้ยเล่นบุญอะไรนักหนานะ โอ้ my god ตาย ได้ไหม สวยครับ อลิสมา เดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางนะ ไม่น่าจะเล่นมันได้ เดี๋ยวคีปให้เมดนะ เมดบอกด้วยความสิ้นหวังเพื่ออะไร ใช่ผมน่าจะเล่นสักแป๊บนี่แหละ <coughs> ไม่รู้ดิ ผมแบบไม่ต้องการตังค์นะ แต่ผมเลยไม่ทำโดเนท ไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจ ตายแน่นอน แบบนี้รอดยากครับ ป้อมเรา สิแหกหมด เข้าสู่สภาวะล่องหนแล้วเราไปดักกันเลย ใช่ครับ ถึง5 ทุ่มแต่เดี๋ยวผมก็ต้อง กลับไปอยู่ดี เดี๋ยวผมก็ต้องปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่เพราะว่าผม ต้องไปซื้อของกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนชวนไป ใช่ถ้าเพื่อนไม่ชวนผมคงไม่ไป ใช่ครับถึง5 ทุ่มครับ อือหือโดนชัตดาวน์จนได้ ผมไลฟ์ถึง5 ทุ่มจริงๆ เผลอๆจะมากกว่านั้น อ๋อพอดีผมจะไป ซื้อของที่กองต้านะครับ เผลอๆ5 ทุ่มนี่ เผลอๆอาจจะนานกว่านั้นนะเผลอๆ ถ้าผมว่างจริงๆอะผมก็จะพรุ่งนี้ยิ่งเป็นวันอาทิตย์ด้วยไงผมไม่ได้ไปไหนก็น่าจะนู่นแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนู่นแหละผมอยู่ถึงอะ โอเคตัง86 บาท เมื่อกี้อยู่โดนลาวิวน็อกหัวเว้ย ตาย ไม่ต้องสืบวันนี้จะตุยแน่นอน เราแป๊บนึงได้ไหม โหไม่ทัน ตายเลย เนี่ยผมฆ่า7 ตัวแล้วนะ ก็อย่างว่าแหละนะ อุ้ยเลนกลาง ทันอยู่คิวเดอร์เกิดทันอยู่นะ ว้าว ว้าวอะไรครับ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดไม่ค่อยสบาย รู้สึกแปลกๆ เหมือนว่าช่วงนี้จะเป็นหวัดบ่อยๆ จริงๆนะ รู้สึกช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยมาก บ่อย <laughs> อยู่ๆก็ขำ ไปเลย ไฮโน่นี่ยิ่งไม่ชอบเลย ถอยไปตั้งหลัก ถ้าเพื่อนบอกเราไม่ช่วยก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ เพราะว่าเรามีหน้าที่แค่ล่องหนแล้วก็จะเก็บทีละ ตาย สวยลิเลียน่า ไม่มีลิเลียน่าเมื่อกี้ผมตายแหละ ใช่ ต้องยกเครดิตให้เขาเลย โอเค ผมมาแล้วนะ เมื่อกี้เงียบ <laughs> มิมมิม หามุมต้องฟังเสียงของศัตรูนะ นี่ต้องหลอกล่อ ทำให้เขากลัว ทำให้เขากลัว นี่เขาไม่กล้าละ โอ้ย เหมือนว่าจะโดนเอง ได้สักตัวก็ดีเว้ย ถือว่าแลกๆกัน เหมือนว่าเอเลนดอร์จะไม่ค่อยโรยเท่าไหร่ ใช่ เล่นได้ยาวๆ เดี๋ยวผมก็จะไปละ ไม่นานเท่าไหร่หรอก แค่ตอนนี้แค่รอ จบตอนนี้ผมก็น่าจะไปแล้วแหละ ผมว่านะ งั้นเดี๋ยวผมค่อยมาต่อวันหลัง อย่าเพิ่งยอมสิ น้อง ตาย เฉยเลย อีกนิดเดียวเหลือแค่2,000ไม่ได้การแหละ ไม่น่าทัน นี่ไงไม่ทันจริงด้วยเฮ้ยอาเลนเก็บได้อยู่ สวยครับ แต่ว่าป้อมเราก็เหลือเยอะกันอยู่นะ ใช่ ตอนนี้ผมอาจจะโยนไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอก เนาะ อือหือ โอ้โคตรมั่วเลย ผมนี่แหละมั่ว โอ้ my god เน็ตผมไม่ดี <laughs> อ๋อ สู้ๆครับ วิตายไหม สวย จบได้ไป จบไม่ได้ว่ะ เลือดทีมเรานี่ โลกันหมดเลย เน็ตไม่ดีค่อยๆรอดู เหมือนคลิปมันจะดีเลย์ไป7วิ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ยินคือ สิ่งที่ผมพูดหลังจาก7วิที่แล้ว ไม่ใช่สิ3วิ ใช่มันดีเลย์3วิ โอ้พอแต่ละตัวจะตีคีปกันเสร็จนี่ก็เพื่อนนี่ไปกันหมดแล้วนะ ตอนนี้ตังค์ผมอยู่ที่โลละ ใช่ต้องใช้อันติในการเคลียร์คีปเลยนะ รอเตรียมสับของขั้นสูง น่าจะไม่ถึงขั้นสูงหรอกเพราะว่ามีตังพอซื้อแค่เคียวนี่แหละก่อนจบเกม ผมยังสับไม่เซียนขนาดนั้นนะ อลิสหลุดเดี่ยวนะ สวยตาย2ตัวแล้วตาย2ตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง เราดันจบได้เลยนะเนี่ย เอรันดอร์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  ฮึบเอรันดอร์อยู่ตรงนี้ ลุงกิลเดอร์ก็เล่นดีอยู่นะ โอ้ผมโดนอะ เรียบร้อยตาย ไปช่วยเพื่อนเอาดาก่อน เดี๋ยวเพื่อนร้องไห้ผมไม่ช่วย นี่ ไม่ต้องมาช่วยก็ได้เพื่อนบอก ผมน่าจะสับของขั้นสูงได้อยู่ สูงแค่ไม่กี่ชิ้นเอง มา <coughs> ได้เวลาเอาไงเอากัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยรอก่อนเขามีเกิด ดูเชิงหน่อย สวยครับ เสียเกิด สวย ไอโน่นะ ตาย ขายนี่ ซื้อนี่ เออมันกดแข็งไม่ติด โอ้ my god โอเคครับผม ดูทุกวัน <coughs> อู้แต่ว่า โอ้กดแข็งไม่ติดอะเมื่อกี้อะ ก็เสียดายเลย เฮ้ยอเลนว่าไง ไบโอว่าไง แล้วก็จบครับผม โอเคนะ ผมจะไปละ เดี๋ยวเพื่อนผมจะชวนไปซื้อของละ เดี๋ยวสัก ไม่เกิน 3 ทุ่ม ผมกลับมาใหม่ เอาเป็นว่าจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เฮ้โอเค2 ดาว ไม่รู้ <laughs> เพิ่งขึ้นได้ โอเคนะครับผม แค่นี้ก่อนเลย โอเคครับงั้นเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม สำหรับทุกคอมเมนต์และทุกๆอย่าง